ารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช่ำชอง สวัสดีครับนัทนะครับณัฐพลวงเครื่องปัจจุบันนะครับประกอบอาชีพรับข้าราชการครูครับวันนี้นัทมาทำปากกระจับนะครับปัญหาที่พบของนัทปากของนัทนะครับมีความหนาเตอะนะครับซึ่งทำให้การยิ้มในแต่ละครั้งนะครับไม่มีความมั่นใจวันนี้ก็เลยมาทำปากกระจับนะครับในการทำในครั้งนี้นะครับจะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพจะเป็นอย่างไรนะครับตามมาได้เลยครับ หลังจากได้ทำปากกระจับผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับเวลายิ้มก็ยิ้มได้อย่างมั่นใจนะครับความประทับใจที่นารดาคลินิกนะครับหมอมือเบามากๆนะครับซึ่งไม่มีรอยแดงไม่มีรอยช้ำนะครับยังไงก็ฝากติดตามนารดาคลินิกนะครับได้ทางเพจ Facebook ของนารดาคลินิกนะครับ